นี่นะก้านสูบมันงอเลยตอนนี้เห็นไหม
คันนี้นะครับถ้าใครเคยตามคลิปอยู่นะครับรถเบนซ์นะครับที่ลุยน้ำแล้วน้ำเข้าเครื่องนะครับก็สรุปงานนี้งานงอกจริงๆเฮียต้าว่าไงครับ
ก็อันนี้คือก้าน
ผ่าเครื่องมาละ
ผ่าเครื่องมาแล้วก้านคดครับนี่เห็น
ก้านคด
นี่เห็นตรงนี้ไหม อันนี้ตรงนะ อันนี้คดเห็นไหมครับ
อ๋อ ส่วนนี้จะมี
นี่ครับมันจะเว้าเข้ามาข้างใน
ใช่ใช่ใช่
ก้านคดแล้วก็สนิมกินก็หมดแล้วครับ อันนี้น่าปล่อยทิ้งไว้นานอยู่ เนี่ยเศษเนี่ย
คือปล่อยทิ้งไว้นานคืออะไรครับ
คือก่อนน่าจะ ท่วมเสร็จแล้ว
จอดรอสรุปอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ
นะครับจอดสรุปอะไรบางอย่าง
ใช่ครับจนมันขึ้นแบบนี้แล้วอ่ะเนี่ยฮะเห็นไหม
นะครับ ถ้าเข้าเลยน้ำคิดว่ามันเข้าแล้วเครื่องมันกระตุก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 ตึกแล้วจัดการเลยก็ไม่มีปัญหา
ใช่ถ้าเข้าจากการถ่ายเลยอย่างเงี้ยในวันนั้นเลยนะก็น่าจะอันเนี้ยก่อนมาถึงผมเนี่ยเขาถ่ายน้ำมันออกไปหมดแล้ว
แต่ก็ยังไม่หมด
ใช่เนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ยดูเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร
นี่นะครับน้ำลุยน้ำนะครับ
น่ะสนิมกินหมดละ กินข้อกิน
อย่างนี้ไม่ใช่เขาทำวันแสดงว่าเขาถ่ายเสร็จเขาวิ่งวิ่งต่อเหรอ
น่าจะผมไม่แน่ใจนะว่าเกิดมาเสร็จปุ๊บรถจอดค้างไว้กี่วันอย่างเงี้ยครับ
พี่ผมว่าเขาไม่ได้ถ่ายมั้งเพราะวันนั้นน้ำยังเต็มอินเตอร์เลยจำได้ไหม
แต่ว่าก่อนมาถึงผมเนี่ยเขาถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปก่อนละ
อ๋อ นะแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องแต่ไม่ได้รื้ออินเตอร์วันนั้น
ใช่ใช่แต่ไม่รื้ออย่างอื่น
ก็คงถ้าถ่ายก็คงลองสตาร์ทสิทางนั้นนะ มีสิทธิ์ไหม
ไม่แน่ น่าจะนะ
<laughs>
<laughs> เดาไม่ได้เลย
น้ำเข้าเครื่องนี่บางทีมันไม่จบเนาะแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะอย่างวันนั้นคลิปที่เราทำกันนี่คือมันอะไรนะเรามันเข้าอินเตอร์เข้าเทอร์โบหมดมัน
เทอร์โบ เข้ากองหมดเลยครับ
ไม่ได้แค่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่ากว่ามันจะผ่านถึงตรงเนี้ย
นะครับ มันต้องผ่านเครื่องเคียงก่อน
มันต้องผ่าน ใช่ใช่เครื่องเคียงครับ
โอ้อีกยาวเลยนะงานนี้นี่
ผ่านที่บ่าวาวก็ไม่รอดแล้วนะครับเนี่ยเป็นสนิม กินบ่าหมดละเนี่ยครับ
ถ้างานสนิมนี่โอ้โหจะท่าว่าเป็นเดือนไหมเนี่ย ฮะ
ถ้าทำใหม่หมดเนี่ย
ถ้างานสนิมนี่ มันไม่ใช่งานแต่จริงๆแค่สตาร์ทไม่ติดวันนั้นสรุปเลยอีกวันหนึ่งอะ
อีกวันหนึ่งมาลื้ออะไรเงี้ยอ่ะ
ได้เพราะว่าน้ำมันคงไม่เป็นถึงขั้นเป็นสนิมถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคือต้องรื้อ
เต็มที่ให้อาทิตย์นึงยังได้อยู่มั้ง
ให้ไว
ใช่
อันนี้น่าจะมีสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าน่าจะได้นะอาทิตย์
เลอโอ้โหอาทิตย์หนึ่ง เจี๊ยเร็วมากเลยนะไอ้พวกตะกันพวกเนี้ย
ใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็ดูคลิปเดิมนะครับที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวลองประกบคลิปให้นะอันนี้เล่นตรงนี้เฮียต้าว่ามองดูงานแล้วหลักเท่าไหร่นะครับ
ก็ต้องเตรียมไว้แสนบวกอยู่แล้วครับ
หลักแสนบวกนะครับผมสำหรับ <laughs> รถเบนซ์นะ ไหนๆก็มาที่รถเบนซ์แล้วนะครับตรงนี้เรามาอันนี้
อันนี้ อันนี้ยังไม่รวมพวกโคโบไม่รู้จะทำงานได้ดีหรือเปล่านะเพราะว่าเครื่องมันติดไม่ได้ไง
อ้ยา
เอาเป็นแค่ mechanic ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้ครับเพราะว่า พวกไฟโชว์อะไรพวกนี้มันจับแล้วมัน ยังไม่ได้ฟ้องไงเพราะว่าเครื่องไม่ติดเนาะ
ครับ
ต้องเผื่อใจอาจจะทะลุ
แล้วตัวเกียร์เข้าไหม
เอาอันนี้ไม่เกียร์นี่เกียร์อีกคันนึงครับตัวเกียร์ไม่เข้าครับเกียร์อยู่นู่นเกียร์
อ๋อครับผม คนละเรื่องกันนะครับอันนี้เราเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับที่ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับมีเครื่องมีอินเตอร์ต่างๆนะครับตอนนี้ก็บานปลายมา ถึงณเวลานี้นะครับต้องยกเครื่องลงนี่ อย่างนี้เรายังไงครับลูกนี้ยังไงต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไหมหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะ
ลูกนี้ล้างความสะอาดพอได้อยู่ครับไม่มีปัญหาลูกแหวนตรงนี้ก้านตรงนี้ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนี่มันเห็นชัดเจนเลย
แต่ก้าน เปลี่ยนเฉพาะสูบหรือเปลี่ยนทุกอันเลย
ต้องดูก่อนครับแต่จริงๆถ้ารถลูกค้าก็เปลี่ยนเฉพาะสูบก็ได้เพราะว่าก้านอื่นมันไม่มีปัญหา
ครับผมครับครับ
มันแยกขายอยู่แล้ว
อ่ะโอเคนะครับลุยน้ำยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ มาโอ้ยตานี้ถ่ายกันให้วุ่นเลยนะคันนั้นคันนี้ <laughs> ถอดแล้วช่างนี้ช่างถอดออกมาแล้ว
ใช่นี่
ป้าดโถ
น้ำเลย
โอ้โหนี่หยดเลยนะ
ใช่อันนี้
นี่ น้ำหยดเลยนะครับ
สันที่ฐานเลยนะในเข้าช่องนี้ละ
ผมก็ว่าอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า